ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องปฏิบัติการโปรแกรมและซอฟต์แวร์ ชั้น สาม สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้าอุตสาหกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญเยี่ยมยศเรืองศักดิ์ รองคณบดีฝ่ายวิชาการ เป็นประธานเปิดการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ e-learning แก่คณะครูอาจารย์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์วีรธรรมชัยยง เป็นวิทยากรในการอบรมในครั้งนี้ เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และตัวแทนนักศึกษาแต่ละชุมนุมวิชาชีพ ร่วมกันจัดกิจกรรม ห้า ส Big Cleaning Day เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการประเมินให้เป็นไปตามมาตรฐานขั้นตอนในการเปิดเรียนแบบออนไซต์ ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้น สาม อาคารสารสนเทศ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อนงค์ รุ่งสุข คณบดีคณะวิทยาการจัดการและเทคโนโลยีสารสนเทศ พร้อมคณะผู้บริหารคณาจารย์ เข้าพบคณะผู้บริหารคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยนครพนมเพื่อพูดคุยปรึกษาหารือแนวทางในการร่วมมือด้านต่างๆ อาทิเช่น ด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านส่งเสริมการทำผลงานทางวิชาการร่วมกันเป็นต้น เพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในอนาคตต่อไป สุรศักดิ์เข็มปัญญา ITECH NPU News รายงาน